เอาละครับก็กราบสวัสดีทุกๆคนทุกท่านกันด้วยนะ วันนี้ก็มาอยู่กับเซิร์ฟ ที่มีชื่อว่า OXZ กันอย่างเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟ OXZ นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นของตามของ YouTube เดี๋ยวผมขอเก็บของที่แอดมินซ้ำมาก่อน นี่คือของตามจาก YouTube โอเค ป้ายของตามยังไม่น่านี่นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ ตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย กดเอา DX ฟรีนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น พวกแมกกาซีนต่างๆ นานานะครับ มีปืนฟรีให้เล่นด้วยนะครับ ตรงนี้คืออะไรอ่ะ ไม่รู้ดิ ก็ตรงนี้ เป็น เวลาเติมนะครับ กล่องละ5 wallet นะครับ กล่องใบนี้เลย ครับแอดมินกำลังแก้บั๊กอยู่นะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสามารถติดต่อเติมได้ที่ ID Line นี้นะครับ หรือ Facebook ที่ระบบมันแจ้งขึ้นมาก็ได้นะครับ ราคาเติมและราคาเซ็ตสามารถไปดูได้ที่ด้านหลังนี้นะครับ นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นเซ็ตฟาร์ม เซ็ต50เซ็ต90เซ็ต300เซ็ต150นะฮะ ก็ เดี๋ยว เราขอเปิดหน่อยดีกว่า เนี่ย พวกเนี้ย4อย่าง จะเป็นเซตอะไรมั่ง ทีแรกปุ๊บ อันนี้เป็นเซตอะไรอ่ะ อันนี้เซต90เดี๋ยว มีกระสุนแถมมาด้วย นะฮะ นี่เซต90อันนี้เซตอะไร เซต mythic นะฮะ mythic อันนี้เซตอะไร ปั๊บ อันนี้ legend นะ เอ้ยไม่ใช่ดิ อันนี้ legend ก็อันนี้ เซตฟาร์ม เซตฟาร์มนะ นี่เซตฟาร์ม โอเค เดี๋ยว เรามาตรงนี้นะ เดี๋ยวเซิร์ฟนี้ถือว่าคุณภาพนะ ใช้ได้นะเซิร์ฟนี้ นี่ครับก็เป็นเซตฟาร์ม ทุกคนไม่ต้องมาฟาร์มมากดตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับ มันไม่มี enchant อย่างนี้นะครับ โอเค ทับเวลาเก็บของก็ทับ CHEST เช่นเคยนะครับ ท็อปที่นั่งเห็นว่าเป็นท็อปคนที่ เตรียมเท่านั้นเป็นตำแหน่งคน อ๋อ เป็นตำแหน่งของ VIP นะฮะ โอเคมาตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นวาร์ปโลกต่างๆนะครับ นี่ จะมี No Drop โซน PVP ห้องเจอกัน 1 vs 1 แล้วก็ฟาร์มบอสนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเก็บของกันดีกว่า เดี๋ยวเราจะเอารีเจนไปเล่นนะ เราเอาหมื่น เอารีเจนก่อนเป็นพิธีกัน เซตฟาร์มนี่ไม่ต้องทำอะไรมากนะ โอเค เก็บไปเลย ของที่ไม่สำคัญเก็บไปเลย เดี๋ยวผมขอจัดของก่อนแป๊บนึงนะ โอเค โอเคนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองเปิดกล่องนี้ดู สักนิดสักหน่อย โอเค เราเปิดไปจำนวน 14 กล่องครับ ก็ได้อันนี้ รีเจนก็ออกเหมือนกันนะ แต่ส่วนใหญ่จะออกเซตฟาร์มมากกว่า mythic ก็ออกนะ ใช้ได้อยู่นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ดิ รีเจนไม่ออก ออกแต่ mythic นะ นี่ออกประมาณนี้เลย นี่นะครับ เปิด 14 กล่องออกประมาณนี้นะครับ โอเคมาเดี๋ยวใส่เซตกันเลย โอเคมา โอเค ชวนแอดมินมารีเจน 1-1 เอางั้นนะแอด เดี๋ยวรอแอดเสร็จของแป๊บนึงนะครับ คลิปนี้ก็ชิวๆนะครับ อัดตอนเช้า อัดตอนเพิ่งตื่น นะฮะ มีเสียงอะไรเข้าก็ขออภัยด้วยนะ โอเค เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่แอดมินจะเข้ามายิงนะครับ ไป โอเค ตอนนี้แอดมินก็เข้ามายิงแล้วนะครับ โอ้โห โคตรตึงอะสถานการณ์อะ ดู รับ damage ไปดิ วัดเลย เออ มาดิ มา โอเค แหลกเรียบร้อย มาหมื่น มาหมื่น โอเค เล่นหมื่น เล่นหมื่นนะ โอ้ ใช้ได้เลยนะฮะ โนเนียดี โนเนีย โนเนียใช้ได้ เดี๋ยวเก็บรีเจนกัน กระสุนเกือบหมดอะทุกคน ทุกคนคิดดูเอา กระสุนเกือบหมด อื้อหือ ดูเอา เขาจะทำไงกับเรานะ ดูเอา เช็คก่อน อื้อหือ ต้องรีบเบาเสียง สมจริงเอาเรื่องนะ มา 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 พร้อม พร้อม เฮ้ย เกือบแล้ว เกือบไม่รอด เอ้ย เดี๋ยวถามก่อนวัดไหม ที่เงียบไม่ใช่อะไรสถานการณ์ตึงเครียดนะ นัวเนียอยู่นะเวลายิงหมู่นัวเนียนะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไปไหนไปไหน ไม่ได้นะ ประเทศไทยเขาต้อง อ้าว แตกเฉย แบบไม่แก้ให้อีก โอเค มาอีกสักรอบนะ อีกสักรอบ ไปโซน PVP ดีกว่า โอเค บอกให้มันวาร์ปมานะ เดี๋ยวขอแก้บั๊กก่อน ดูดิแอดมินจะมาไหม นะ ก็มียาตรงนี้ โอเค มาดิ มาดิ วัดกันไปเลย มาดิ มาแล้ว มาแล้ว อ้าว เรียบร้อย ร่วง โอเค สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย